ไปแวะเที่ยวจุดพักรถที่มีวิวสวยอันดับต้นๆของญี่ปุ่นกัน สวยแค่ไหนแล้วเหรอ ประมาณนี้เลย ใครอยากตามมาค้นหา จี พี เอส ด้วยเบอร์โทรนี้ แล้วเราไปเที่ยวกันครับ และจุดพักรถวันนี้ที่เราแวะมานะครับ ก็คือ Fujikawa SA Ten นั่นเอง ใช่แล้วครับ มันก็คือจุดเดียวกับ Starbucks สาขาที่เราสามารถชมวิวฟูจิซังได้แบบพาโนรามา สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยครับ วิวตอนเย็นสวยมากๆ ถ้าใครเคยมีโอกาสได้มา road trip ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็น่าจะเคยแวะพวก Service Area หรือว่าจุดพักรถตามทางด่วนต่างๆ กันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์การแวะจุด Service Area พวกนี้นะครับ บอกเลยว่าควรหาโอกาสมาลองสักครั้งนะครับ เพราะว่า Service Area พวกนี้นอกจากมีอาหารอร่อยๆแล้วนะครับเขายังมีพวกของฝากของที่ระลึกหรือบางจุดอ่ะจะมีของกินที่ขายเฉพาะจุด area นั้นเท่านั้นด้วยนะ ถ้าเราไม่แวะไปถึงแหล่งอ่ะหาลองที่อื่นไม่ได้ด้วยเด้อเวลาที่ได้มา road trip นะครับจุด Service Area เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ผมอ่ะชอบแวะมากๆเลยนะ เคยถึงขั้นอยากจะทำแผนเที่ยว Service Area อย่างเดียวเลยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่มีแผนอยากจะมาแวะ Service Area พวกนี้นะครับก็คืออยากให้เผื่อเวลาไว้เยอะประมาณนึงเนอะเพราะว่าเราอาจจะเจอของที่มันน่าสนใจดึงดูดให้เราเพลินจนลืมเวลาไปเลยก็ได้นะครับแล้วที่ Fujikawa SA เนี่ยนะครับขนาดเนี่ยใหญ่พอสมควรเลยนะ นอกจากวิวที่สวยแล้วอ่ะของก็ขายเยอะมากเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยเขามีสองฝั่งนะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีส่วนของสวนสนุกด้วย ซึ่งรอบเนี้ยเราไม่ได้แวะไปนะครับเพราะว่าเรามาถึงอ่ะค่อนข้างเย็นแล้วแค่เดินเลือกของฝากอยู่ในนี้นะครับออกไปก็คือฟ้ามืดตื้อๆเลย ในจุดพักรถนี้นะครับด้วยความที่เขาอยู่ใน Shizuoka เนาะเพราะฉะนั้นของฝากที่เกี่ยวกับตัวชาเขียวใบชาอะไรต่างๆนะครับก็จะมีเยอะมากๆเลย ของดังๆของฟูจิหรือของที่ระลึกฟูจิเนี่ยมีให้เลือกแบบจุกๆไปเลยครับแวะมาซื้อหาของฝากที่นี่นะครับรับรองว่าไม่ต้องกลัวซ้ำใครเลย หาซื้อที่สนามบินก็ไม่ได้เลยนะ พองั้นถ้าเจอของที่สนใจนะครับแนะนำให้ซื้อไปจากที่นี่ให้จบเลยครับจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลัง ด้วยความที่เป็นเมืองฟูจิเนาะทุกอย่างมันฟูจิไปหมดเลยดูสิคุกกี้ก็ฟูจิเค้กฟูจิเอ่อซาลาเปาฟูจิทุกอย่างฟูจิจนไม่รู้ว่าควรจะเลือกหยิบอะไรไปดีเลย เพราะงั้นใครที่มีแผนจะมาที่ Shizuoka นะครับแล้วก็มีโอกาสจะแวะมาที่นี่เนี่ยดูคลิปของเราแล้วก็เลคเชอร์ไว้เลยว่าอยากจะได้อันไหนไปนะ เวลาที่มาเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาสับสนแบบเราไง กด pause คลิปแล้วแคปหน้าจอไว้เลยครับ เราไม่ว่ากัน หรือว่าจะมาเปิดดูสดๆตอนที่มานี่ก็ได้นะ คนละสักแสนวิวก็ได้ครับ ขอบคุณล่วงหน้าไว้นะตรงนี้เลย ดูมาสักพักหนึ่งใครยังนึกไม่ออกว่าจะซื้ออะไรแนะนำอันนี้เลยครับ นี่เขาบอกว่าเป็นของที่ดังที่สุดของที่นี่เลยนะครับก็คือแกงกะหรี่กุ้งซากุระนะ รู้สึกว่าจะมีขายเฉพาะที่นี่ด้วยนะ ถ้าใครเห็นที่อื่นอะเม้นบอกกันด้วยนะ แต่เพื่อความไม่เสี่ยงหยิบจากที่นี่ไปเลยครับ ราคา สองร้อย กว่าเยนเองไม่แพงเลย Shizuoka เป็นเมืองแห่งชาเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับชาเนี่ยเขาก็มีหลากหลายรูปแบบมากๆ ทั้งแบบที่เป็นใบชาแบบที่เป็น tea bag นะครับ หรือว่าแบบที่ใส่หลอดมาพร้อมชงแบบนี้ชงกับน้ำเย็นได้เลยนะ สะดวกจริงๆนะ แล้วเขาก็เข้าใจพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยครับ ราคาก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับ ตั้งแต่ราคาถูกๆไปจนถึงพรีเมียมที่ราคาหลากหลายพันเยนเลย จะซื้อฝากเพื่อนฝากหัวหน้าฝากผู้ใหญ่นะครับ ครบจบได้ในที่เดียว แพ็กเกจก็น่ารักตะมุตะมิประมาณนี้เลยนะครับ คนรับอะถูกใจแน่นอนเชื่อดิ ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนเราไหมนะ เวลาเรามาเลือกของฝากเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะใส่ใจกับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ เพราะว่าอยากจะสื่อให้คนรับเนี่ยเขาได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราเลือกมาเนี่ยเราตั้งใจเลือกมากๆเลยนะ อ้อและที่สำคัญนะครับฟูจิเนี่ยเป็นแหล่งไร่วาซาบิชื่อดังของที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของวาซาบิเนี่ยจะมีให้เลือกหลากหลายมากๆ มาโซนผู้ใหญ่กันนิดนึงนะครับ น้ำสนุกสนานด้วยความที่ที่นี่เนี่ยมีแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วก็สามารถปลูกองุ่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเครื่องดื่มสนุกสนานเนี่ยเขาก็จะมี local brand ของเขาหลายตัวเลย ใครมีโอกาสมาลองแล้วตัวไหนอร่อยอร่อยเม้นบอกใต้คลิปกันด้วยนะ ส้มก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของเขานะครับ เพราะฉะนั้นขนมที่ทำจากส้มหรือว่าผลไม้สดผลไม้ดองเนี่ยก็มีหลายตัวเลยครับ ส่วนเจ้าพายปลาไหลตัวนี้มาทีไรก็เชียร์ทุกทีนะครับ ซื้อเลยมันอร่อยจริงๆนะ พวกน้ำผลไม้เนี่ยครับมันก็ไม่ใช่ของที่ผลิตจากโรงงานใหญ่ด้วยนะ มันเป็นของที่ผลิตจากฟาร์มในพื้นที่packaging เขาน่ารักมากๆเลยชนะเลิศตลอด เห็นแล้วเหมือนน้องกวักมือเรียกว่าซื้อฉันหน่อยสิพี่ชาย ชาเขียวตัวนี้เด็ดมากๆเลยนะครับ หอมแล้วก็อร่อยมากๆ ใครที่มาเนี่ยอย่าลืมลองซื้อกลับไปชิมนะ และถ้าของที่เราพาไปดูก่อนหน้านี้มันยังไม่เด็ดพอสำหรับคุณนะครับ มาดูกันตรงนี้เลย ขอแนะนำกับโคล่ารสขนมปังแกงกะหรี่และโคล่ารสเกี๊ยวซ่าครับ ใครมาแล้วลองอ่ะเป็นยังไงเม้นบอกกันด้วยนะ รอบนี้เราไม่กล้าขอผ่านก่อนครับ น่าซื้อไปเป็นของฝากนะมันโคตรญี่ปุ่นเลยอ่ะ ถัดมาอันนี้นะครับ ถ้าเราจำไม่ผิดอันนี้เหมือนมันจะเป็นคล้ายๆกับหมูชาชูครับจากฟาร์มท้องถิ่นของเขาเนี่ยแหละเขาทำมาเป็นหมูหมักแล้วก็ถักออกมาเป็นเปียนะครับไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาประมาณไหน แต่ความน่ากินเนี่ยให้ไปเลยสิบคะแนนเต็มอีกหนึ่งของอร่อยครับไส้กรอกของที่เนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากๆถ้ามีโอกาสเนี่ยลองหาชิมกันดูนะครับเห็นอะไรมันก็น่ากินไปหมดเลยนะครับตอนที่มาเดินที่จุดพักรถนี้ถ้าไม่ตั้งสติดีๆนะครับแป๊บเดียวอะตะกร้าเต็มแล้วเห็นกระป๋องน่ารักน่ารักแบบนี้อย่าเผลอหยิบมากระดกกันนะครับเพราะว่าข้างในอ่ะมันคือน้ำซุปโอเด้งนะที่เนี่ยเขาดังโอเด้งมากๆเลยอย่าลืมลองไปหาชิมกันและนี่คือผลสรุปของเราครับยังต้องไปอีกหลายที่เนอะเดี๋ยวกระเป๋าเต็มใครที่มาขับรถเที่ยวที่ Shizuoka แล้วนะครับอย่าลืมแวะมาเที่ยวที่จุดพักรถฟูจิคาวะจุดพักรถที่มีวิวสวยติดอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับถ้าชอบคลิปท่องเที่ยวสไตล์ Pai Young Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับวันนี้ไปแล้ว bye จ้า